คำว่าสงครามนี่เกิดอยู่ในทุกยุคทุกสมัยใช่ไหมครับ ซึ่งส่วนมากจะเกิดจากความขัดแย้ง เช่นไม่ถูกขี้หน้ากันหรือว่าแก้แค้น ถึงแม้จะมีเรื่องความโลภเข้ามาบ้างก็ตาม วันนี้รายการนานาจิตตังจะคุยเรื่องสงครามที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริง การต่อสู้ระหว่างนกอีมูกับทหารออสเตรเลีย ถ้าพร้อมแล้วรับฟังกันเลยนะครับ เหตุการณ์ประวัติศาสตร์สำคัญนี้เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทหารผ่านศึกชาวออสเตรเลียประมาณ ห้าพัน นาย กลับสู่บ้านเกิดหลังจากไปสู้รบต่างแดนมาเป็นปี ซึ่งทางรัฐบาลก็จัดสรรที่ดินฝั่งตะวันตกของประเทศให้อยู่กัน พื้นที่นี้เรียกได้ว่ารกร้างกันทีเดียว แล้วทำไมต้องทำแบบนั้น เท่าที่แอดทราบมานะครับ คือพอไม่มีภารกิจรบแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรทำ รัฐจึงส่งให้ไปอยู่ที่ดินแดนรกร้างซะ บวกกับว่าช่วงนั้นประเทศชาติกำลังขาดแคลนข้าวสาลีด้วย เลยได้จังหวะพอดี และผู้ทหารผ่านศึกต่างฝ่ายก็ต่างก็คิดว่า เออ เรามีงานทำนะ แล้วก็ได้ครอบครองที่ดินเป็นของตัวเองด้วย ทุกคนจึงปักหลักกันอยู่ที่นั่น ปรับปรุงผืนดินให้เหมาะสมกับการปลูกข้าวสาลี แต่ด้วยความที่ภาวะหลังสงครามนะครับ เศรษฐกิจมันก็จะซบเซามากกว่าปกติ และด้วยดวงดีมากหรืออะไรก็ไม่ทราบ เหล่าทหารผ่านศึกหรือเกษตรกรมือใหม่พวกนั้น ก็ต้องมาเจอกับฝูงนกยักษ์ขนาดมหึมา พร้อมด้วยพรรคพวกอีกร่วม สองหมื่น ตัว หลังฤดูการผสมพันธุ์ของมัน ไม่รู้มันหิวกระหายอะไรหลังฤดูนั้น พอยกโขยงวิ่งกันมาเพียบ ก็เจอกับทุ่งสาลีเหลืองอล่ามเข้า มันก็ลูบปากกันเลยทีเดียว งานนี้ตกถังข้าวสาลีแล้ว วิ่งกูกันมา สองหมื่น ตัว กระโดดข้ามรั้วบ้าง พังรั้วชาวบ้านกันบ้าง บุกเข้าทำลายที่นาชาวบ้านกันจ้าละวัน ถึงแม้ชาวบ้านพวกนั้นจะเป็นทหารผ่านศึก แต่ก็ว่ามีเพียงจอบมีเพียงพลั่วเท่านั้นไม่มีอาวุธปืนจะไปสู้กับพวกมัน พอพวกมันกินเสร็จสมอารมณ์หมายแล้ว ก็พากันแห่กลับเข้าป่าเข้าทุ่ง เหลือไว้แต่ซากความเละเทะที่พวกมันได้ทำไว้ ซึ่งหากว่ามาเพียงแค่ครั้งเดียวก็ยังพอทน แต่พวกนกอีมูมันไม่ได้โง่นะครับ พวกมันอยู่บริเวณนี้มาตั้งหลายปีแล้ว ก่อนหน้าที่พวกชาวบ้านจะมาอยู่นี่ มันเคยเจอแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ขนาดนี้ที่ไหนกัน นั่นคือสาเหตุที่ทำให้พวกมัน สองหมื่น กว่าตัว แวะเวียนกันมากินข้าวสาลีจนพังพินาศไป พวกชาวบ้านเกษตรกรก็โกรธจัด จึงประชุมกัน แล้วก็ไปร้องเรียนกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออสเตรเลียตะวันตก เซอร์จอร์จเพียร์ส ซึ่งชาวบ้านหรือเกษตรกรพวกนั้นก็เป็นทหารผ่านศึก วิธีการแก้ไขปัญหาง่ายๆก็คือ เอาปืนฆ่าพวกมันให้หมด แป๊บเดียวก็จบปัญหาแล้ว ซึ่งเซอร์จอร์จเพียร์สก็เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ และเห็นว่านกอีมูเนี่ยมันบินไม่ได้ และเป็นนกตัวขนาดใหญ่ มันน่าจะเป็นเป้ายิงชั้นดีให้กับทหารฝึกฝนฝีมือ งานนี้เรียกว่าชนะโปร่งๆแน่นอน แต่ก็นะครับ ข้าวยากหมากแพง จะอนุมัติอะไรก็จะลำบาก รัฐบาลจึงให้เงื่อนไขว่า หนึ่ง ผู้ใช้อาวุธต้องเป็นทหารที่ส่งไปเท่านั้น สอง รัฐบาลออสเตรเลียตะวันตกจะสนับสนุนการขนส่งทหาร สาม เกษตรกรต้องจัดหาอาหารที่พักให้กับทหารที่ไปปฏิบัติการ สี่ เกษตรกรจะเป็นผู้ออกค่ากระสุนที่ไว้ใช้ยิง คือเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงของรัฐบาลออสเตรเลียในช่วงเวลานั้นนะครับ พวกชาวบ้านก็แบบ เฮ้ย เอียงวะ แต่ก็แบบว่าอยากให้เรื่องมันจบๆ ก็เลยตอบรับไป จากนั้นทางรัฐจึงแต่งตั้งหน่วยจู่โจมหน่วยหนึ่ง นำโดยพันตรีเมอร์ดิก พร้อมด้วยกำลังพล สิบสอง นายเข้าพื้นที่ ซึ่งในวันแรกที่ไปถึง ฤกษ์ก็เสียซะแล้ว ฝนตกอย่างหนักไม่รู้พระพิรุณไปโกรธใครมา ฝูงนกอีมูในวันนั้นก็ไม่ได้รวมกลุ่มเข้าพื้นที่กิน มันกระจายตัวออกไป แผนดักยิงเลยไม่สำเร็จผล จึงเลื่อนแผนไปก่อน และเพื่อให้คุณผู้ฟังเข้าใจมากขึ้นนะครับ ขอเล่าเรื่องนกอีมูสักนิดหนึ่ง คือนกอีมูเนี่ยตัวมันจะสูงหน่อย ตัวใหญ่ๆเลยก็จะประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซน หนักก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัม ขนจะเป็นเส้นสีน้ำตาลอมเทา สามารถวิ่งได้เร็วถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เวลานกอีมูออกหาอาหารจะมีจ่าฝูงคอยนำและคอยควบคุม กลับเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าครับ ในวันที่ สอง พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง วันประกาศสงครามกับนกอีมูเริ่มต้น ทหารจำนวน สิบสอง นายนำปืนกลไปตั้งยิงสองกระบอก และฝูงนกยักษ์ราว ห้าสิบ ตัวก็ปรากฏกาย แต่ด้วยความที่มันยังอยู่ไกล ชาวบ้านเจ้าถิ่นจึงพยายามล่อมันเข้ามาใกล้ๆ แต่พวกมันดันแยกกระจายตัวเป็นฝูงย่อยๆ อย่าลืมนะครับ มันวิ่งด้วยความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พลยิงก็สาดปืนกลแบบออโต้ไปหนึ่งชุด ไม่โดนสักตัวเดียว เอาล่ะครับ ยกสองเริ่มเลยดีกว่าไม่เสียเวลา ทหารจัดท่าทางตั้งใจยิง แล้วก็รัวปืนกลออโต้ออกไปอีกหนึ่งชุด เสียงปืนดังลั่นสนั่นทั่วทุ่งเลย และแล้วนกอีมูก็ล้มลง สามสี่ ตัว เสียงเฮดีใจของชาวบ้านดังขึ้นมาทันที เริ่มเห็นแววชนะกันแล้ว พวกทหารก็มีกำลังใจมากขึ้น เลยเฝ้าดักยิงนกอีมูมันทั้งวันเลย สรุปประเดิมวันแรก ภารกิจลุล่วง สังหารนกอีมูประมาณหนึ่งโหล วันต่อมาทหารและชาวบ้านเกษตรกรก็วางแผนกันว่าจะไปดักยิงแถวสันเขื่อนกักน้ำนะ เพราะว่านกอีมูเนี่ยเป็นนกที่กินน้ำทั้งวันเลย มันชอบกินน้ำ คราวนี้สาดกระสุนทีเดียวก็จะได้ตายกันเป็นร้อยเป็นพันกันเลย และวันที่ สี่ พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ก็เริ่มขึ้น ทุกอย่างเป็นไปตามแผนการ ฝูงนกอีมูร่วมพันตัวเข้ามายังพื้นที่สังหาร พลปืนกลทับศูนย์หน้าศูนย์หลัง เล็งไปยังฝูงนกอีมู ลั่นไกสาดกระสุนออกไปรัวๆหนึ่งชุด เจ้านกยักษ์ล้มลง สิบสอง ตัวตายคาที่ เหล่ากองเชียร์ก็ปรบมือดีใจกับยุทธการครั้งนี้ เพียงแค่แป๊บเดียวก็สังหารนกอีมูได้เท่ากับวันก่อนทั้งวันแล้ว ก็เลยตั้งหน้าตั้งตารอคอยการสาดกระสุนรอบต่อไป ระหว่างนั้นพลยิงและผู้ช่วยกำลังดึงลูกเลื่อนปืนกลไปมา เปิดฝาปิดรังเพลิง ดันกระสุนเข้าไปใหม่ แล้วก็ลั่นเสียงดังแชะ ปืนขัดลำกล้อง หากภาษาบ้านๆก็คือปืนเจ๊งครับ สรุปว่าสองวันที่ตั้งป้อมยิง สังหารไปได้ประมาณสองโหล กลับมาคราวนี้วางแผนกันอีกครั้ง หาทำเลพื้นที่ใหม่ ลงไปทางทิศใต้ พอได้ข้อมูลว่าฝูงนกแถวนั้นน่าจะเชื่อง ยิงได้ง่ายกว่าแน่นอน แต่เมื่อไปตั้งปืนจริงๆ กลับไม่เป็นตามแผน ยิงไม่ได้เลยสักตัว ผู้พันเมอร์ดิกไม่ยอมครับ คิดกลยุทธ์ใหม่ นำปืนกลขึ้นบนรถบรรทุกชาวบ้าน ตั้งไว้ แล้วก็ขับตระเวนไปตามพื้นที่เพื่อหาแหล่งชุมนุมฝูงนกอีมู แต่ทว่ารถบรรทุกไม่สามารถไปได้ทุกที่ เพราะว่ามันมีพื้นที่จำกัดในทางคมนาคม บวกกับว่าบางพื้นที่เป็นพื้นที่ลาดเอียง จนไม่สามารถเล็งปืนยิงได้ จุดไหนที่ยิงได้ พวกมันก็วิ่งหนีด้วยความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้ยิงไม่ทัน เป็นอันว่ารถบรรทุกติดอาวุธหนักก็ล้มเหลวอีกครั้งจนได้ วันที่ แปด พฤศจิกายน หลังยุทธการล่านกอีมูเริ่มต้นได้ หก วัน พบว่าใช้กระสุนรวมไปทั้งหมด สองพันห้าร้อย นัด สังหารนกอีมูได้ประมาณ ห้าสิบ ตัว ชาวบ้านก็เริ่มไม่พอใจแล้ว ใช้กระสุนไปตั้งเยอะ แถมค่ากระสุนเนี่ย พวกเขาต้องเป็นคนจ่ายด้วย ซึ่งระหว่างที่เริ่มยุทธการนี้ มีสื่อมวลชนมาติดตามทำข่าวด้วย ระหว่างการไล่ล่าก็ตีแผ่ข่าวออกไป ทำให้เป็นสงครามที่มีความสนุกปนอยู่ ซึ่งพอสังหารนกอีมูได้น้อยกว่าที่คิด ก็กลายเป็นข่าวตลกเยาะเย้ยรัฐบาลไป พอรัฐบาลเห็นข่าว จึงยุติภารกิจนี้ เรียกกำลังพลพร้อมยุทโธอุปกรณ์กลับทันทีเพราะอับอาย พอทหารกลับไปปุ๊บ ฝูงนกอีมูก็พยองเดชสำแดงฤทธิ์อีกครั้ง ยกพวกนับพันมากวาดล้างพืชพันธุ์ธัญญาหารชาวบ้านเขาอีก จึงเดือดร้อนไปทางรัฐบาลอีกครั้ง วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนปีเดียวกัน ประเด็นความเสียหายของเกษตรกรที่เกิดจากนกอีมูก็เป็นเรื่องใหญ่ จนสุดท้ายแล้วรัฐบาลก็มอบหมายให้พันตรีเมอร์ดิกคนเดิม นำปืนกลกลับไปอีกรอบ เนื่องจากทหารในพื้นที่ยังใช้ปืนกลรุ่นนี้ไม่เป็น วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ทหารเริ่มลงมือไล่ล่ากวาดล้างนกวายร้ายอีกครั้ง ในสองวันแรกยิงได้ สี่สิบ ตัว ทางทหารจึงปรับกลยุทธ์กันใหม่ จนสุดท้ายแล้วเฉลี่ยสังหารได้สัปดาห์ละประมาณ หนึ่งร้อย ตัว วันที่ สิบ ธันวาคม พันตรีเมอร์ดิกรายงานว่าพวกเขาสังหารศัตรูไป เก้าร้อยแปดสิบหก ตัว ใช้กระสุนทั้งหมด เก้าพันแปดร้อยหกสิบ นัด หรือเฉลี่ยประมาณ สิบ นัดต่อนกหนึ่งตัว และก็มีนกบาดเจ็บอีกประมาณ สองพันห้าร้อย ตัวที่เสียชีวิตในภายหลัง ในเหตุการณ์ครั้งนั้น พันตรีเมอร์ดิกยอมรับอย่างลูกผู้ชายว่านกอีมูเหมือนเผ่าซูลู มีความว่องไวเหลือเชื่อ แม้ว่าจะบาดเจ็บสาหัส เขาเสริมอีกว่าหากเรามีกองพลรบที่มีประสิทธิภาพเหมือนนกเหล่านี้ ไม่ว่ากองทัพไหนในโลกเราก็ชนะได้ พวกมันประจันหน้าปืนกลอย่างแข็งขัน ไม่เกรงกลัวต่อความตาย มีผู้สังเกตการณ์คนหนึ่งบอกว่า พวกมันแต่ละฝูงจะมีจ่าฝูงอยู่ เป็นนกตัวใหญ่ขนสีดำสูงประมาณหกฟุต พวกจ่าฝูงจะคอยดูลาดเลา ขณะที่สมาชิกตัวอื่นๆกำลังทำลายพืชผล และเมื่อพวกเราเข้าไปใกล้ มันจะส่งสัญญาณเตือนฝูง สรุปได้ว่าความฝันของพลปืนที่จะสาดกระสุนใส่นกอีมูนั้นพังทลายลง นกอีมูมีความเข้าใจเรื่องสงครามกองโจร ซึ่งตอนแรกทหารคิดว่ากองทัพใหญ่โตเคลื่อนตัวช้า แต่ความเป็นจริงแล้วมันสามารถแยกย้ายเป็นหน่วยรบย่อยๆได้นับไม่ถ้วน ทำให้ยุทโธปกรณ์ทหารหมดประสิทธิภาพ หลังกลยุทธ์ปราบนกอีมูล้มเหลว หนังสือพิมพ์ออสเตรเลียตั้งฉายาเหตุการณ์นั้นว่า สงครามนกอีมู หรือมหาสงครามนกอีมูทุกฉบับ และเหล่าบรรดานกอีมูก็ยังทำลายพืชผลธัญญาหารของชาวบ้านไม่หยุดหย่อน ชาวบ้านจึงหันไปสร้างรั้วที่แข็งแรงกว่าเดิม จนป้องกันนกอีมูได้ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ภาครัฐก็เปลี่ยนความคิด ใช้นโยบายตั้งค่าหัวนกอีมูแทน ซึ่งก็มีคนมาเบิกค่าหัวเรื่อยๆ มีบันทึกว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ รัฐบาลต้องจ่ายเงินรางวัลไป ห้าหมื่นเจ็ดพันสามสิบสี่ รายการ ภายในระยะเวลาเพียงแค่ หก เดือน สนุกไหมครับ กับประวัติศาสตร์สงครามครั้งนี้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคลิกที่ลูกกระดิ่งเพื่อไว้แจ้งเตือนให้ทีนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดี